ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ สบายดีกันนะ <laughs> วันนี้ก็อยู่ในครัวเหมือนเดิมนะคะ ชีวิตประจำวันของน้ำ วันนี้กำลังจะทำสปริงโรลค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ น้ำก็สบายดีค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้น้ำจะทำยังไง จะยุ่งไหมนะคะ การทำงานในครัวของน้ำวันนี้ก็ติดตามกันดูนะคะทุกคน ไว้เจอกันค่ะ ถึงร้านปุ๊บก็ต้องรีบทำสปริงโรลเลยค่ะทุกคน ออเดอร์แรกมาแล้วค่ะ วันนี้ส้มตำแต่เช้าเลยนะคะทุกคน ตอนนี้น้ำกำลังตำส้มตำปูปลาร้าอยู่ค่ะทุกคน ส้มตำที่อเมริกาก็จะมีสองแบบนะคะทุกคน ก็คือแบบขายให้คนไทย คนเอเชียน แล้วก็ขายให้ฝรั่งนะคะ สำหรับขายให้ฝรั่งก็จะเป็นส้มตำไทยเรานะคะทุกคน ไม่ค่อยเน้นใส่น้ำปลามากค่ะ จะใส่ซีอิ๊วขาวแทนนะคะ สำหรับขายให้คนไทย คนเอเชียน ก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องเป็นปลาร้านะคะ ปูแบบนัวๆเต็มที่เลยค่ะทุกคน วันนี้ส้มตำขายดีแต่เช้าเลยค่ะทุกคน น้ำตำแทบไม่ทันเลยนะคะสำหรับส้มตำนะคะ ปูปลาร้าหรือส้มตำลาวนะคะ น้ำก็จะตำในแบบฉบับที่น้ำชอบกินนะคะทุกคน เรากินแบบไหนเราก็ตำให้ลูกค้าอย่างนั้นล่ะค่ะทุกคน ใจเขาใจเราเป็นดีที่สุดนะคะครกแล้วครกเล่าค่ะทุกคน ส้มตำไทย ส้มตำปูปลาร้า ส้มตำมั่วนะคะ วนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้นะคะทุกคน น้ำแปลกใจมากว่าทำไมวันนี้ขายดีมากๆเลยค่ะ
ส้มตำอีกแล้วเหรอลุง ส้มตำไทย โอเค วันนี้ส้มตำตั้งแต่เปิดร้านมานี่ สามสี่ครกแล้วนะเนี่ย My God ขายแค่ส้มตำก็พอแล้วนะลุง
เดี๋ยวน้ำจะมาเล่าประวัตินะคะว่าส้มตำปูปลาร้าที่ร้านเนี่ยเราได้สูตรมาจากไหนนะทุกคน สูตรที่แท้จริงก็คือมาจากพี่แบงค์นะคะ หรือว่าพี่ชายของน้ำนั่นเอง พี่แบงค์เป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมากนะคะ รวมไปถึงพวกอาหารลาวลาบส้มตำอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาทำอร่อยมากเลยค่ะทุกคน เมื่อห้าปีที่แล้วเราเปิดร้านนะทุกคน เราก็ไม่ชอบปลาร้านะคะที่เขาอัดกระป๋องมาขายนะคะ มันคือมันไม่ได้รสชาติของปลาร้า มันไม่นัวไม่อร่อย พี่แบงก์ก็เลยทำการต้มปลาร้าค่ะทุกคน พอต้มเสร็จก็มีคนไทยมาสั่งนะคะ กินพี่แบงก์ก็ตำในสไตล์ที่แบบว่ายังกินยังไงก็อย่างนั้นน่ะทุกคน แล้วทีเนี้ยคนไทยก็เลยติดใจมากเลยนะคะทุกคน ทำให้ที่ร้านน่ะทุกคนไทยที่มาก็ต้องสั่งส้มตำปูปลาร้านั่นเองนะทุกคน
นี่ส้มตำไทยค่ะ
พอทำออเดอร์เสร็จน้ำก็ไปพับ spring roll ให้เสร็จค่ะทุกคน วันนี้ spring roll ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ น้ำสู้ไหวค่ะไหนๆวันนี้ส้มตำขายดีแล้ว งั้นเราก็กินส้มตำเลยค่ะทุกคน วันนี้น้ำตำส้มตำนะคะ แล้วก็มีผัดกระเพรานะคะ รวมมิตรค่ะ แล้วก็มีไก่ย่างด้วยนะคะ วันนี้ครบสูตรเลยค่ะทุกคน หืม สุดยอดเลยค่ะ ที่ร้านก็คือขาดปลาร้าไม่ได้นะคะ ถ้าขาดปลาร้าก็ไม่มีแรงค่ะทุกคน ส่วนของหวานวันนี้น้ำทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แล้วก็กล้วยทอดค่ะ กับไอศครีมนะคะ ง่ายๆค่ะ
เชียร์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 
กินข้าวเสร็จก็ทำงานต่อเลยค่ะทุกคน น้ำเอาแครบรังกูนนะคะ มาทอดไว้ค่ะทุกคนสำหรับพี่ เอฟ ซี ที่ถามน้ำมาว่าการทำน้ำพีนัทซอสทำยังไงนะคะ วันนี้น้ำไม่มีเวลาถ่ายให้ดูจริงๆค่ะ น้ำก็จะมาบอกส่วนผสมง่ายๆแล้วกันนะคะ ก็จะมีน้ำมะขามเปียกค่ะ เครื่องแกงมัสมั่นหนึ่งกระป๋องนะคะ กะทิสี่กระป๋อง ตามด้วยน้ำสี่กระป๋องนะคะ เติมน้ำลงไปในกะทิเลย แล้วก็มี peanut butter นะคะ แบบ creamy นะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม sweet and sour นะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ค่ะ แต่ใส่เพื่อความกลมกล่อมและหวานๆนะคะ ทุกคนครึ่งกระป๋องนะคะ เอาส่วนผสมทุกอย่างใส่รวมกันค่ะ ยกเว้น peanut sauce นะคะ ใส่ทีหลังนะคะ จากนั้นก็เบาไฟนะคะ เคี่ยวไปจนข้นค่ะทุกคน แค่นี้เองค่ะ พอช่วงไม่มีออเดอร์ทำงานทุกอย่างเสร็จแล้วน้ำก็จะมานั่งอยู่มุมเดิมค่ะ มุมเก็บของนะคะ มุมห้องเก็บของของน้ำ น้ำก็จะมาเอารูปที่แม่ส่งมาให้ดูนะคะ ตอนนี้บ้านสวนของเราทำห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคน เพื่อให้ช่างนะคะ สามารถใช้ได้สะดวกสบายในการมาทำบ้านสวนนั่นเองนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่น้ำเห็นแค่นี้น้ำก็มีพลังแล้วค่ะทุกคน ยังไงน้ำจะขอไปทำงานต่อแล้วนะคะ วันนี้น้ำจะขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ